ครับผมสำหรับเทคนิคการเลือกปี่เซียะนะครับ ปี่เซียะเนี่ยเป็นตามตำนานที่เขาเชื่อกันว่าเป็นลูกมังกรนะฮะตัวที่เก้านั่นเองนะครับลักษณะของเขาก็คือกินแล้วก็ไม่ถ่ายนั่นเองนะครับเขากินอะไรครับเขาดูดโชคนะครับดูดเงินทองที่ลอยอยู่ในอากาศความเชื่อของศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้นเขาถือว่าเป็นการดูดวาสนานั่นเองนะครับปี่เซียะนั้นถูกค้นพบนะฮะที่กำแพงเมืองซีอานนะครับผมในประเทศจีนนะฮะซึ่งอยู่ใต้แม่น้ำนะครับเฝ้าสี่สี่มุมเมืองของกำแพงซีอานนั่นเองนะครับเพราะนั้นลักษณะที่ถูกต้องในการที่เราจะบูชาปี่เซียะนั้นลักษณะอันดับแรกที่เราควรคำนึงถึงนะฮะในปัจจุบันตอนนี้มีคนทำปี่เซียะขึ้นมาขายเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ปี่เซียะที่ถูกต้องต้องมีคุณลักษณะดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งใบหน้าของเขาจะต้องแหงนขึ้นฟ้าครับนะฮะเพราะว่าเขาทำหน้าที่ดูดโชคดูดลาภในวาสนาที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ยให้เข้ามาในบ้านเรือนเราอย่างที่สองนะครับผมสังเกตให้ดีนะครับปากจะต้องกว้างนะครับผมปากยิ่งกว้างก็แปลว่าเขานั้นทำหน้าที่ของเขาในการดูดทรัพย์ดูดโชคดูดลาภนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตามตำราโบราณนะครับอย่างที่สามคือหนวดต้องยาวหนวดยาวหมายถึงเป็นปี่เซียะที่มีอายุยืนนะครับสังเกตไหมครับรูปเทพรูปปั้นเทพเจ้าจีนต่างๆที่มีหนวดยาวหมายถึงคนที่อายุยืนนั่นเองนะครับต่อมานะฮะ ปี่เซียะคุณลักษณะต่อไปก็คือให้ดูตรงก้นครับตูดจะต้องใหญ่นะครับผมเหมือนแจกันนะฮะ การออกแบบปี่เซียะนั้นจะเป็นลักษณะเดียวกับแจกันครับปากแจกันกว้างเข้ามาตรงลำคอแคบตรงตรงฐานก้นใหญ่หมายถึงอะไรครับหมายถึงการเก็บทรัพย์เพราะเขาเป็นสัตว์ที่กินไม่ถ่ายไม่มีรูทวารใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการเก็บทรัพย์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยที่ต้องดูคือปากกว้างนะครับผมก้นใหญ่นะครับมีหนวดนะครับผม ต่อมาครับเท้าจะต้องก้าวหน้าก้าวหลังครับคือการพ้องเสียงคือความก้าวหน้านะครับกรงเล็บจะต้องจิกลงพื้นนะครับถ้าไม่มีกรงเล็บจิกลงพื้นไม่มีลักษณะเล็บที่จิกลงพื้นแปลว่าคุณทำอะไรจะไม่มั่นคงธุรกิจจะไม่ไม่ไม่มั่นคงและไม่ดีนั่นเองนะครับต่อมาครับผมใต้ฝ่าเท้าของเขานะครับผมก็จะมีอันนี้ถ้าปลุกเสกที่ถูกต้องหรือมีการเบิกเนตรที่ถูกต้องจะมีการสลักชื่อของคนที่ทำพิธีด้วยนั่นเองนะครับผมทีนี้เมื่อเราได้ปี่เซียะมาแล้วนะครับสิ่งที่เราควรทำคือปี่เซียะที่ดีจะมีพลังที่ดีนั้นจะต้องเป็นแร่จากธรรมชาติอาทิเช่นหินหยกนะครับหินหรือหยกหรือว่าทำจากธาตุต่างๆนั่นเองในธรรมชาตินะครับถ้าเกิดเป็นหินคุณได้มาแล้วเนี่ยเวลาที่คุณเอามาถึงเข้ามาในบ้านปุ๊บสิ่งแรกที่คุณควรทำคือหาผ้าสีแดงนะครับชุบน้ำอุ่นนะครับแล้วก็เช็ดทั้งหมดก่อนนะครับผมเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของหลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับให้เราหาน้ำมันอะไรก็ได้หรือเบบี้ออยล์ก็ได้นะครับชุบสำลีจุ่มแล้วก็เช็ดตามตัวเขาเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาคุณภาพของหินเพราะว่าหินของตามตามธรรมชาติเนี่ยเวลาที่เขาถูกเจียระไนเสร็จแล้วถ้ามาตั้งอยู่ในพื้นที่อากาศร้อนแบบบ้านเรา น้ำในหินมันจะค่อยๆระเหิดออกไป หินจะเกิดการแตกร้าวง่ายนั่นเอง ความหมายก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นจึงเอาน้ำมันหล่อเลี้ยงเขาโดยการชุบนะครับ แล้วก็ทา หลังจากทาเสร็จเรียบร้อย เกิดความเงางามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการลูบนะครับ ให้ลูบดังต่อไปนี้ หนึ่งคือลูบหัว สองคือลูบหูแล้วบอกเขานะครับ ว่าเราคือเจ้าของ นะครับ ให้เขานำโชคนำลาภวาสนามา พอลูบเสร็จแล้วให้ลูบไปตรงท้ายครับ ก็คือให้เงินทองเก็บอยู่ ให้เพิ่มพูนนั่นเองนะครับ ทีนี้คุณทำเงินกับประเทศใดนะครับ ตามความเชื่อนะฮะ ถ้าคุณทำงานแล้วได้เงินเป็นสกุลเงินไทย ก็ให้ม้วนแบบนี้แล้วก็ใส่ไว้ในปากเขานะครับ แล้วก็บอกว่าให้จดจำเงินชนิดนี้นำเงินเนี้ยเข้ามาในบ้านเรา แต่ถ้าเกิดเราทำงานแล้วเงิน นะครับ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับผมก็ให้ใช้สกุลเงินของต่างประเทศเหล่านั้นนะครับผมวิธีการตั้งปี่เซียะนะครับ ก็คือให้ตั้งแบบนี้ครับ คือตรงกับประตูทางเข้า หรือตรงประตูทำงานนะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่เรานั้นจับได้เพียงผู้เดียว ห้ามให้ผู้อื่นทำนะครับ ปี่เซียะมีข้อดีคือคุณขอให้เขาช่วยเอาโชคเอาลาภมาให้ได้ ในขณะเดียวกัน คนที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาก็ไปลูบบอกว่าขอให้คุณเจ๊งได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นควรต้องระมัดระวังให้มากนะครับ เพราะฉะนั้นปี่เซียะของผมจึงเป็นลักษณะแบบนี้